ดูดวง random นะคะ คุณยังสำคัญสำหรับเขาไหม กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย ทุกวันนี้คุณไม่ได้สนใจละกับในเรื่องราวของความรัก โดยเฉพาะกับเรื่องราวของเขาอะนะ คุณกำลังมองหาโอกาสแล้วก็การทำงานที่มันจะประสบความสำเร็จในชีวิต เท่ากับว่าตอนนี้ตัวคุณอะหันมาสนใจในเรื่องของตัวเองค่อนข้างมาก มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ คุณเคยเฝ้ารอแล้วก็ทุ่มเทให้กับเขามากๆ จนบางครั้งที่ผ่านมาคุณเสียโอกาสดีๆในชีวิตเพียงเพราะรอเขา และเขาช่วงนั้นเขาก็อยู่ในขั้นตอนของการวิ่งหนี วิ่งหนีใจตัวเอง วิ่งหนีคุณน่ะ เออ แล้วตอนนี้อ่ะ ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขาอยากจะรู้เรื่องราวของคุณ ทำไมอ่ะ จะต้องมาอยากรู้ ก็ในเมื่อที่ผ่านมาวิ่งหนีใช่ไหม ก็มันเป็นเพราะว่าตอนนี้น่ะ ตัวเขาอะรู้ใจตัวเขาเองแล้วไง ว่าที่ผ่านมาไม่มีใครอะที่จะดีกับเขาได้เท่ากับคุณ แล้วเขาก็รู้ใจตัวของเขาเองได้แบบไม่โกหกตัวเองว่า คุณก็คือคนที่เขามีใจให้ แต่อาจจะสายเกินไปไหม เพิ่งจะมารู้ตัวในตอนที่ตัวคุณหมดใจอ่ะ หมดใจหรือเปล่า มันก็ขึ้นในลักษณะที่ว่าคนเราอ่ะ เมื่อเวลามีใจมากๆใช่ไหม ทำอะไรให้ไปเขาก็ปฏิเสธแบบอ้อมๆ ไม่สานต่อ ทุกๆวัน ทุกๆวัน หนักๆเข้ามันก็กลายเป็นความชาชิน แล้วก็ความที่ลดความคาดหวัง คุณก็แค่ไม่คาดหวัง แล้วก็กลับมาดูแลหัวใจตัวเอง ก็เท่านั้นเอง เขายังเห็นคุณสำคัญสิ แล้วตอนเนี้ยตัวคุณก็เห็นความสำคัญของตัวเองด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนละมุม เขาเห็นความสำคัญของคุณ เพราะเขาอยากที่จะได้คุณกลับมาเป็นความรักในรูปแบบที่แต่ก่อนคุณเคยมอบให้กับเขาน่ะ แต่ตอนนี้คุณให้ความสำคัญกับในเรื่องราวของตัวเอง ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาแล้ว เพราะฉะนั้นจึงแตกต่างกัน เท่ากับว่าคนหนึ่งอยากเริ่มต้นใหม่ แต่อีกคนหนึ่งอยากที่จะไปข้างหน้า น่าจะเป็นตัวคุณ ไปข้างหน้าแบบไม่ได้สนใจกับเขาแล้วนะคะ คือคิดได้ แล้วก็มั่นใจด้วยว่าจะต้องไปให้ได้